ก็มาถึงสวนนะครับน้องฝน น่าจะ10 กิโลนะ เดินทางมา เอ้าลูกนิก นี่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 เอ้า ครับ หมดแล้วนี่ครับมีสองอันนี่ ครับพอเวลาให้อาหารแล้วมันจะมาดมๆนะครับว่าเฮ้ยมันหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับฉลาดครับลูกนิก ก็รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมครับทุกคน ที่สวนก็ เนี่ยครับ มันมีกล้วยนะครับน้องฝนแต่ไม่รู้มันสุกยังนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกล้วยนะฮะน้องฝน เนี่ยครับกล้วย โอ้ เป็นกล้วยป่านะฮะ แล้วก็มีต้น เนี่ยแตกยอดครับผม ทุเรียนนะฮะ แล้วก็ฝรั่งนี่ฝรั่งนะเนี่ย ฝรั่งมีผลไม้ ก็ซื้อมาปลูกเรื่อยนะฮะให้มันเยอะๆ <laughs> ฝน จะได้มีผลไม้ ทานหลายๆอย่างนะฮะถ้ามันโตก็ส่งไปให้ทุกคนทาน ที่อุดรคิดถึงคิดถึงครับเดินทางปลอดภัยนะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกใช่ไหม ครับ